แล้วค่อยพิมพ์
เรามาดูวิธีการใช้งานของตัว Lomasoft Call Center Solution นะครับ ตอนนี้เราจะมาดูตัว INTOUCH CRM นะครับ ซึ่งตัว INTOUCH CRM นี้จะเชื่อมกับระบบ ไอ พี พี บี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็จะมีตัว ซี ที ไอ ของ Lomasoft Operator Assistant เชื่อมมานะครับ โดยที่จะแสดงผลที่หน้าของตัว INTOUCH CRM ขั้นแรกเราก็เข้ามาที่ User นะครับ แล้วก็ใส่ password เข้าไป นะครับ แล้วก็กดเข้าไปในระบบ จากนั้นก็จะมีโมดูลให้เราเลือกทั้งหมด สี่ โมดูลอันแรกคือ ซี อาร์ เอ็ม อันที่ สอง คือ Call Center นะครับ อันที่ สาม คือ Salesforce อันที่ สี่ คือ After Sales Service ผมเลือกที่เราจะใช้นะครับ ก็คือ Call Center
มีเรื่อง
เลือก Client ครับ หลังจากที่เราเลือก Client แล้วก็จะขึ้นมาบอกว่าเราจะเปิด InTouch Link หรือเปล่า InTouch Link นี่คือเป็นการเปิดเพื่อเชื่อมต่อกับระบบ ซี ที ไอ ซึ่งจะต้องมี Lomasoft Operator Assistant เชื่อมกับเอ่อ INTOUCH CRM INTOUCH Link นี่ด้วยนะครับ
ว่า
ก็จะทำให้สามารถที่จะแสดงหมายเลขการโทรเข้าเมื่อมีการรับสายจากหมายเลขที่เรากำหนดไว้ได้นะครับ ก็กดโอเค
การ
หลังจากกดโอเคก็จะแสดงเอ่อ InTouch Link InTouch Link เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองยกหูวางหูเบอร์เอ่อสองศูนย์สองดูนะครับ หลังจากเรายกหูวางหูตัวนี้ก็แสดงว่ามีสถานะส่งมาจากตัวตู้สาขา ก็หมายความว่าตัว call center ของ INTOUCH CRM ตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้ นะครับ ผมจะแสดงวิธีการลบ เดี๋ยวผมจะลบตัวผู้ติดต่อก่อนนะครับ แล้วก็เลือกที่ ISAC นะครับ
เอ้ยเอาเอาแล้วก็เอาสองลูก
เลือกไปที่บริษัท ISACengineering ไปที่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผมจะไปลบหมายเลขโทรศัพท์ เอ่อ อันนี้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เก้า ห้า สี่ สี่ เก้า เพราะเดี๋ยวผมจะลองโทรเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วคอยบันทึก อันนี้เราก็กดยืนยันนะครับ ลบ ก็จะหายไปแล้ว แล้วก็ เก็บข้อมูลนะครับ
ก็ ไฟล์อะไรต่างๆ
ปิดข้อมูล ก็เคลียร์หน้าจอนะครับ แล้วก็ลองโทรเข้าไปที่เบอร์ของ ไอแซค ครับ
เว็บมันไม่ได้เป็น ยู พี ที่ต้องคุยกับเขาก่อนแสดงว่าเออก็ เราตรงส่งไฟล์ต่างๆ มันเว็บได้แล้วก็ เป็นการ มันก็มาแปลงไฟล์ ก็มันถูกถูกการ convert มา
บริษัทไอแซคเอนจิเนียริ่งจำกัดสวัสดีค่ะ
อืม ถูกปะ แต่ convert มันไม่ได้ convert ข้างนอกมันหมายถึงว่า
กรุณากดหมายเลข
เรา search ไฟล์เราข้างในได้เราก็ save ข้างนอก
หลังจากที่เราโทรเข้านะครับ หมายเลข สองศูนย์สอง ก็จะมีโชว์หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่งหก
ไม่
แปด เก้า ห้า สี่ สี่เก้าเข้าขึ้นมา
ว่าถ้าเข้าใจ มัน
อันนี้คือการที่ Call ไอ ดี เนี่ยส่งมาจากตัว
ใช่เรา
ตู้สาขานะครับ ซึ่งซึ่งเชื่อมผ่านกันด้วยระบบ ซี ที ไอ
เปิดไฟล์ที่เรา
ครับ ทีนี้ผมก็จะบันทึกหมายเลขนี้เข้าไปที่บริษัท
ไฟล์
ISACengineering ผมก็ไปเปิดที่รูป ก็ไปเปิดที่ข้อมูล เลือกกลุ่มข้อมูลนะครับ ตอนนี้หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เก้า ห้า สี่ สี่ เก้า ถูกใส่ไว้ในบริษัท ISACENGINEERING นะครับ ผมก็ไปที่ตัวข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะใส่ข้อมูลโทรศัพท์เข้าไปก็คือชื่อเจ้าของ ผมก็ใส่ชื่อคุณธนวุฒิ ชื่อคุณธนวุฒินะครับ แล้วก็กดเลือก ชื่อคุณธนวุฒิก็จะไปอยู่ในบริษัท ISACENGINEERING ผมก็เลือกเก็บข้อมูลนะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นชื่อของคุณธนวุฒินะครับ อันนี้ก็คือแสดงของ ข้อมูลเจ้าของเบอร์นะครับ ตอนนี้ผมก็เคลียร์หน้าจอ เดี๋ยวในการโทรครั้งต่อไปก็จะมีชื่อคุณธนวุฒิขึ้นมาเลย หลังจากที่ มีการโทรเข้าจากหมายเลขเดิม ซึ่งเป็นของคุณธนวุฒินะครับ
แต่ที่เรื่องนอกเรื่อง ที่ที่ผม ในเครื่องนี้เหรอ เครื่องนี้
หลังจากที่เราบันทึกไปแล้วนะครับ หมายเลขโทรศัพท์เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เก้า ห้า สี่ สี่ เก้า
เนี่ย
เวลาโทรเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็จะมีการโชว์ว่าเบอร์นี้เป็นของคุณธนวุฒินะครับ แล้วก็อยู่บริษัท ISACENGINEERING อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ call center นะครับ ซึ่งรวมกันระหว่างตัว ซี อาร์ เอ็ม ตัวซอฟต์แวร์ ซี ที ไอ ซึ่งเป็น Lomasoft Operator Assistant แล้วก็ตัวตู้สาขาโทรศัพท์ NEC ซึ่งทั้งสามระบบสามารถรวมเข้ากันจนกระทั่งเป็นระบบ call center ซึ่งผมใช้ชื่อว่า Lomasoft Call Center Solution นะครับ